Ah.
ขอให้ลูกทั้งสองครองคู่กันด้วยความร่มเย็น เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กันตลอดไปนะ
ขอบคุณค่ะพ่อ ขอให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวมีความสุข สมหวังดังปรารถนา หนักนิดเบาหน่อยก็อภัยให้กันนะ
ขอบคุณครับคุณแม่
ยินดีด้วยนะ ขอให้รักกันยาวนาน จับมือกันไปจนแก่เฒ่า ความรักหวานชื่น ขอบคุณนะอันอัน
ขอให้อดทนกับทุกอุปสรรค และจับมือฝ่าฟันมันไปด้วยกันนะ ขอบคุณนะน้องพี่
ส่วนผมขอให้มีเจ้าตัวเล็กเร็วๆ อย่าให้นานเหมือนคู่พี่อันนะพี่ ผมอยากอุ้มหลานแล้วอะ
ได้เลยน้อง
ขอบคุณนะดีเจ
Uh, Parasa. Yalzif Boeki. Uh-huh.
Ah, uh, Rolf. What's up?
Schwanza!
Uh, Freud.
Aviza.
Durham Dark, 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 dark.
Larkin Moosh. Uh-huh. Gosh of Whips. Orb.
คนที่แต่งงานก่อน มีอะไรอยากบอกคนที่เพิ่งแต่งงานไหมคะ แต่งงานมันก็ดี แต่ช่วงแรกจะแปลกๆหน่อยที่มีคนมาใช้ชีวิตอยู่กับเราด้วย แล้วคนที่เพิ่งแต่งงานไปล่ะคะ มีอะไรอยากบอกคนที่กำลังวางแผนจะแต่งงานหรือเปล่า ถ้าให้พี่แนะนำนะ พี่ว่าแต่งเลย เราจะได้เป็นเจ้าของของเขาคนเดียว หมั่นไส้ว่ะ รักกันเกิน แล้ววางแผนจะแต่งงานกันตอนไหนเหรอ ใบบัว อยากรอให้ลูกคลอดก่อนค่ะ
ดีนะ น่ารักดี ให้ลูกมาถือแหวน หรือว่าถือดอกไม้ให้ ใบบัว แล้วตอนนี้เธอมีความสุขหรือเปล่า
บัวมีความสุขค่ะคุณอัน
แล้วพี่ล่ะ ตอนนี้มีความสุขหรือเปล่า
อืม ตอนนี้พี่มีความสุขมากๆเลยแหละ
ทุกคนมีความสุขก็ดีแล้ว
เต็มที่เลยนะเด็ก ๆ ไม่ได้หรอกพี่ ผมมีคนต้องดูแล วายุล่ะ เต็มที่ได้ใช่ปะ ก็ได้แหละ ผมไม่ได้ติดอะไร เห็นว่ามีเรื่องอยากจะคุย เรื่องอะไรหรอ สำคัญไหม ให้พี่ออกไปก่อนป่ะ ไม่เป็นไร พี่อยู่ด้วยก็ได้ คือ ผมว่าผมชอบอันอัน ชอบก็ไม่เห็นเป็นไร ไปบอกเขาดิ นั่นสิ ปัญหามันคืออะไรหรอ อันอันก็เคยบอกว่าชอบวายุนะ เธออาจจะแค่พูดไปงั้นๆก็ได้ เราเริ่มกันไม่ค่อยดี ผมเลยไม่รู้ว่าควรทำยังไง แต่พี่ไม่คิดอย่างนั้นนะ พี่ว่าอันอันก็ชอบนายเหมือนกัน นั่นสิ ผมเห็นด้วยกับพี่เลย น้องพี่โตแล้วสินะ ทั้งสองคนห้ามไปบอกใครล่ะ
ผลตอบรับเราดีมากเลยค่ะ
ถ้าเป็นแบบนี้ตลอดก็ดีน่ะสิ
แล้วคุณอันอันจะโอนหุ้นทั้งหมดให้กับคุณวายุจริงๆเหรอคะ
ใช่ ฝากจัดการให้ด้วยนะ นี่ก็ใกล้จะวันเกิดวายุแล้ว ฉันอยากเซอร์ไพรส์เขาน่ะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวบัวจะรีบจัดการให้นะคะ
ดีมากจ้ะ แล้วก็หยุดมาทำงานได้แล้ว ไปอยู่บ้านพักผ่อนเถอะ
เดี๋ยวทำเรื่องนี้ให้คุณอันอันเสร็จ บัวก็จะพักแล้วเหมือนกันค่ะ
ดีจ้ะ แล้ววันนี้เรามีงานอะไรบ้างเนี่ย
เยอะแยะมากเลยค่ะ
วันนี้เหนื่อยมากเลย ฉันนอนก่อนนะ ฝันดี
อืม ฝันดี ว่าแต่วันเสาร์นี้คุณว่างหรือเปล่า
วันเกิดเขานี่ เหมือนจะไม่ว่างนะ มีนัดกินข้าวกับนักเขียนน่ะ
งั้นก็ช่างเถอะ นอนกัน
อืม ออกไปไหนของเขาแต่เช้าเนี่ย แต่ก็ดีเหมือนกัน เราจะได้จัดสถานที่สะดวก
คุณแม่บอกว่าคุณอยากเจอผมเหรอ
สุขสันต์วันเกิดนะวายุ ทำอะไรของนายเนี่ย
ขอบคุณนะอันอัน ผมมีเรื่องอยากจะบอกคุณ
อะไรงั้นเหรอ
ผมชอบคุณนะ
ฉันก็ชอบนายเหมือนกัน นายชอบฉันตั้งแต่เมื่อไหร่หรอ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อยู่ ๆ ไป ความรู้สึกมันก็เปลี่ยนไปเอง
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง อยากรู้ไหมว่าฉันเตรียมของขวัญอะไรมาไว้ให้
อยากรู้สิ คืออะไรเหรอ
ของขวัญวันเกิดของนายก็คือ หุ้นหกสิบเปอร์เซ็นต์ของฉันเอง ฉันตั้งใจซื้อมันไว้เพื่อที่จะให้นายเลยนะ
ผมไม่รู้มาก่อนเลยว่าคุณจะทำเพื่อผมขนาดนี้
ต่อจากนี้ไปก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขเถอะนะ
ขอบคุณนะอันอัน
แม่มาทำอะไรที่นี่
แม่ก็มาหาลูกไง ลูกแต่งงานทำไมไม่บอกแม่เลยล่ะ
แม่กลับไปเถอะนะ หนูขอร้อง
ทำไม อยู่กับพวกมันจนลืมแม่ไปแล้วเหรอ แล้วนี่พ่อแกกับแม่ใหม่แกไปไหน ทำไมไม่มีใครออกมาหาฉันเลย
ไม่มีใครอยู่บ้านหรอกค่ะ พ่อกับแม่เขาไปฮันนีมูนกัน
ยายอันอัน แกนี่เหมือนแม่แกจริงๆเลย ถ้าตอนนั้นแม่แกไม่แต่งงานกับคุณกรณ์ ฉันก็คงจะได้แต่งงานกับเขา ทั้งที่ฉันเจอเขาก่อนแม่แกด้วยซ้ำ
แม่พอสักทีเถอะ แล้วไงอะคะ คนที่พ่อหนูรักที่สุด สุดท้ายก็คือแม่หนูอยู่ดี ยังไงคุณก็แพ้
ฉันไม่ได้แพ้ คุณกรณ์เขารักฉัน
แม่พอเถอะ หนูขอร้อง
เดี๋ยวฉันจะส่งแกไปอยู่กับแม่แกเอง
อันอัน ญาติคนไข้รบกวนรอข้างนอกนะคะ
อันอัน คุณต้องไม่เป็นไรนะ คุณต้องอยู่กับผม
ขอโทษนะ ฉันคงทำตามที่น้องสาวฉัน ฝากไว้ไม่ได้ แม้แต่นาทีสุดท้าย ฉันยังทำให้นายมีความสุขไม่ได้เลย ขอโทษนะ วายุ
คุณหมอคะ คุณหมอคะ คนไข้ฟื้นแล้วค่ะ
เสียงยายแป้งนี่ พี่อัน ในที่สุดพี่ก็ฟื้นแล้ว หนูใจหายหมดเลย อิงดาวเหรอ พี่คิดถึงเธอมากเลย พี่หลับไปตั้งสามวันแน่ หมอบอกว่าพี่ใช้ร่างกายมากเกินไป จากนี้ไปก็พักผ่อนให้เยอะๆด้วยนะ สามวันเหรอ แค่สามวันเนี่ยนะ แล้วอาการป่วยเธอเป็นยังไงบ้าง หมอบอกว่าอยู่ๆร่างกายหนูก็หายดีซะงั้น ดีแล้ว ไม่เป็นไรก็ดีแล้ว
ระหว่างที่พี่ป่วย หนูจัดการงานทุกอย่างให้แล้วนะ
ขอบใจจ้ะ
พี่อัน คุณนักเขียนก็เพิ่งฟื้นเมื่อวานเหมือนกันค่ะ เขาอยากจะมาเยี่ยมพี่อันด้วย
คุณคือ
ผมเอง วายุไง
วายุ เออ พวกพี่เขารู้จักกันเหรอคะ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ แต่คุณนักเขียนชื่อไทม์นี่
พอฟื้นขึ้นมา เราต่างก็ยังจำเรื่องราวทุกอย่างที่เกิดขึ้นได้ พวกเราต่างไม่รู้ว่าเพราะอะไรกันนะ เราถึงเข้าไปอยู่ในนิยายที่เขาแต่ง เราตัดสินใจเล่าเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้อิงดาวแล้วก็แป้งฟัง แล้วก็ได้มีเรื่องบังเอิญอย่างไม่น่าเชื่อ แป้งท้องเหมือนกับใบบัวที่หน้าตาเหมือนเธอในนิยายเป๊ะเลย ส่วนฉันถึงจะไม่อยากเชื่อ แต่มันก็คงเป็นเรื่องจริงที่เหนือจินตนาการของเรา เพราะคงไม่มีอะไรอธิบายได้ ว่าทำไมพอเราตื่นขึ้นมา ความฝันเราสองคนถึงเหมือนกัน เราเลยเลือกที่จะเชื่อว่า เรื่องราวพวกนั้นเป็นเรื่องราวที่พวกเราได้เข้าไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นจริงๆสองคนนี้มัวทำอะไรอยู่ ไปกินข้าวได้แล้ว แป๊บนะพี่ ฟังพี่ไทม์สปอยนิยายอยู่
นั่นสิ กำลังเข้มข้นเลย
มีพี่เขยเป็นนักเขียนนี่ดีจริงๆ รู้เนื้อเรื่องก่อนเพื่อนด้วย แถมไม่ต้องรอนานเหมือนแต่ก่อนอีก ดีใจมากเลยสิเรา มันก็แน่อยู่แล้วป่ะ
อิงดาวชอบพี่ก็ดีใจ
ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะ กดยัง กดเลย ขอบคุณจ้า